ละได้ จักอยู่เป็นพระ ภิกษุทั้งหลาย ความคดทางกาย ทางวาจา ทางใจ โทษทางกาย โทษทางวาจา โทษทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย ทางวาจา ทางใจ ของบรรพชิตพวกใด สิเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ยังละบ่ได้แล้ว บรรพชิตพวกนั้นก็ต้องหล่นไปเองจากธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อรถข้างที่เฮ็ดแล้วในหกมื้อ ตั้งตรงบ่ได้ ต้องตะแคงล้มไป ฉะนั้น คำว่าล้อรถ ข้างที่เฮ็ดแล้วในหกมื้อนี้ ความหมายก็คือ ล้อรถที่ช่างไม้ ใช้ที่เฮ็ดบ่ดี แล้วก็เฮ็ดไปด้วยความรีบร้อน ย่อมผิดกับล้อข้างที่เฮ็ดด้วยความประณีต แล้วก็มีเวลานานเป็นธรรมดา อ่านเรื่องละเอียดจากพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ภาคหก ตอนครั้งที่มีพระชาติเป็นรถการ ช่างเฮ็ดรถ อ่านต่อได้ ต่อมา พระองค์ได้กล่าวต่อภิกษุต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ความคดทางกาย ทางวาจา ทางใจ โทษทางกาย ทางวาจา ทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย ทางวาจา ทางใจ ของบรรพชิตพวกใด สิเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม อันเธอละได้แล้ว บรรพชิตพวกนั้น ก็ตั้งมั่นอยู่ได้เองในธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อรถข้าง ที่เฮ็ดแล้วนานถึงหกเดือน หย่อนหกมื้อกลิ้งไปตั้งตรงอยู่ได้ บ่ล้มฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า เฮาทั้งหลายจักละความคดทางกาย โทษทางกายกิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย จักละความคดทางวาจา โทษทางวาจา กิเลส เพียงดังน้ำฝาดทางวาจา จักละความคดทางใจ โทษทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางใจ ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล